ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ลั่นบ้านเลยน่ะเสียงนี่ว้าวว้าวเลย
ตอนเลขออกเนี่ยนะ
เออวันเลขออกยิ่งออกผมก็
อยู่อยู่
ไงมาซื้อเหรียญใช่ผมเป็นสี่สิบบาท
เออ
ผมสิเอาเลขให้ไม่ใช่เอาโซ่ให้
อืม
เขียนให้ป้อม
เขียนให้ผมเวลาก้อนเลข
เจ็ดศูนย์สามป้อม
ก้อนเลขสิออกนั่น
เออก่อนเลขหมูกับไปปุ๊บก็บอกเขาเลยรถรถืช่างนะตำเสาไฟฟ้าลมมันออกมาสามงวดแล้ว
อ ม โอ้
สามงวดแล้ว
โอ้รถช้างคันที่เข็นช้างไปนั่น
แม่นคันที่ช่างงวดแรกซื้อมาปั๊บ
ครับ
มันออกสองสี่
งวดสองสี่
แม่นออกสองสี่
สี่สอง
เอองวดต่อมาออกสามสอง
สามสอง
งวดที่สามเมื่อกี้เนี่ยออกเจ็ดศูนย์สาม
สามตัวแตก
แม่นเออทะเบียนรถเด้อมันมีทะเบียนรถมีเจ็ดเจ็ดศูนย์สามสามสองสี่
ครับ เอาสามงวดเลยได้นั่น
สามงวดติด
อ้าวงวดนี้
นี่งวดงวดนี้ก็เลยซื้ออีกตำรถสายอีกบัดนี้
ตำรถใส
แม่นตำรถสายกลางลำเลยก็เลยมั่นใจว่าสามสามนี่แหละเลขสามสามมันอยู่ตรงกลางมันไม่ทันออก
เอ อ ตำรถใสนี่หมายถึงรถหยังรถสุกบ้านเฮานี่ติ
แม่นเขาพ่วงมอเตอร์ไซค์เขาพ่วงมอเตอร์ไซค์เขา
โอ้อ่ะบัง
แล่นลงไปมือวันพระซ้ำเด้
วันพาพร้อม
วันพระที่ก่อนมานี่แม่แม่วันพระนี่มันพระที่ผ่านมานี่แม่
โอ้
มันต่ำแม่
อ่าตำอีกนะครับ
บ่
ใช่อาจารย์ตัวไหน ซื้อไว้แล้วติ โอ้คือเปิดเพลงดังตลอดเนาะบาทที่นี่นะครับงวดก่อนว่าถือตรงๆนะครับสำหรับอาจารย์กิ่งนะครับเดี๋ยวมาเมืองก่อนครับว่าอาจารย์กิ่งเป็น ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วงวดก่อนเพิ่นได้หลายนะครับงวดนี้เพิ่นซื้อเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะครับอาย้ำว่าเป็นแนวทางเด้อนะครับเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่อาจารย์เมืองก่อนมึงตัวไหน
เดี๋ยวมัน
ทางไหน
เจ็ดศูนย์สามสาม
อ๋องวดก่อนได้มาจะได้ก็ว่างวดก่อนนี่
นี่เลขรถเลขรถ
เลขทะเบียนรถเจ้าของ
ทะเบียนรถสร้าง
นี่ฝันมีหยังบ่
ทะเบียนรถสร้างโอ้ศูนย์เจ็ดศูนย์
เอา ไหน
ฝันนี่ฝันใดนี่ ไงต้องฝันรุ่นนี้ เจ็ด
เอาแล้วงวดก่อนได้ยังไงกัน
งวดก่อนทะเบียนรถ
ได้ทะเบียนรถ
แมน
เอ้ย
แมนตามตัวตรงเลย ฝันใด
เอาเรื่องไพ่มึงทะเบียนรถตัวละ
บ่ทะเบียนรถเข็นสร้างนู่น
โอ้ทะเบียนรถขนสร้าง
แมน
ไหนไหนกว่านี้ไหนดู
ฮะ
ตัวไหน อาจารย์จริง
เจ็ดศูนย์กับสามสามครับ
เอ้าคือออกมาตัวไหนเนาะนี่เนาะเจ็ดศูนย์กับสามสามเน้นตัวนี้เลยนะ
เห็นไหม เจ็ดศูนย์เนี่ยนี่เห็นไหม
อืม
เจ็ดศูนย์เห็นไหม
เจ็ดศูนย์กับสามสามนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับอ่ะเจ็ดศูนย์กับสามสาม นะครับที่มาของอาจารย์จริงนะครับ ได้หลายประเด็นงวดบางคนเนี่ย
เข้าใจครึ่งหนึ่งว่าจะซื้อร้อยคูณร้อยเข้าใจครึ่งไหม
ว่าซื้อรอผู้ลอย
แม่นเข้าใจครึ่งแม่น
กระจายเครื่องเดียว อ้าวยังดีได้ถืออ่าพี่น้องนะครับเป็นแนวทางเด้อสำหรับอาจารย์จริงนะครับ
มุกดาหารถือหลายดิ
อ่ามุกดาหารถือหลายจะได้ไปเลย
กลับไปขายของสั่งก็บอกเขาเนาะ
โอ้ไปไปน้ำสร้าง
เออ แม่นไปพูดเขาดิ
ไปน้ำสร้างหมองใดถามเพิ่นบอกเพิ่นหมองนั้น
แม่น
โอ้
นั่งบอกไหนบอกบอกงั้น
แล้วถึงมาจังหวัดที่บอกเข้ามานี่ตามที่อาจารย์บอกบอกเข้ามานี่
ก็ไปวันหนึ่งก็บอกเขาสามตัวนั่นแหละเจ็ดศูนย์สามกับสามไอ้ศูนย์สามนี่
เจ็ดศูนย์สามกับศูนย์สามอ่ะมันก็ถือเลยตัวผมมีหมองนี้หมอง
แมน ก็ถือเลยก็บอกเขาถือเบิดเลย
แถวมุกดาหารเนี่ย
แมน
อ่าพี่น้อง เอฟซีเด้อ
แถวดงหลวงแถวนั้นแมนเบิดเลย
แถวดงหลวงแถวใดแน่ที่ไปบอกเพิ่นบางช่วง
ดงหลวงว่าคำชะอี เราเรื่องหลวงแถวคำชะอีน่ะ
นะครับ เอฟ ซี เด้อนะครับท่านใดที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับจำอาจารย์จริงได้แต่ก็เพิ่นผ่านไปปุ่นอีกอย่าลืมถามเพิ่นเด้อ
งวดหน้าไม่ต้องห่วงแต่เขาไปนี่เขาถามแต่ละ
แม่นบ่
แม่น
เอาสังเกตจะไดจะได้สิฮู้ว่าอาจารย์จริงไปเนี่ยอาจารย์จริงสิมีสร้าง
ก็เขาเขาจำได้ดิ
สิมีสร้าง
เขาจำหน้าได้เนาะ
โอ้ไปนับสร้างสร้างซื้อหยัง
ฟัง แม่นตลอดไปทุกปีขุนเงินขุนทองเออ
โอ้คุณเงินคุณทอง
แม่น
อ่านะครับ
คุณเสนล้านด้วยสามตัว
คุณแสนล้าน สามตัวเลย
เออ แม่น
อ่านะครับถ้าสังเกตได้พี่น้องเด้อถ้าเกิดว่าถ้าได้ไปพออาจารย์จริงนะครับอาจารย์จริงนะครับก็จะเห็นมีสร้างน้ำให้ถามได้นะครับเพราะว่าเพิ่นก็ให้โชคมาหลายงวดนะครับงวดนี้เพิ่นให้ตัวได้ก็เจ็ดสามสาม
แม่นเจ็ดสามสามกับสามสามกับเจ็ดศูนย์
อ่าพี่น้องจดได้จดได้ครับเด้อเจ็ดสามสามกับเจ็ดเนี่ยก็
เจ็ดศูนย์กับสามสาม
เจ็ดศูนย์กับสามสามมีเลขหาบเลขเบิ้ลพร้อมครับผมนะครับอ่ะพี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเมืองถ้าชอบก็นำไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลอาจารย์จริงได้จักใบเลยนี่
สิบกว่าใบแล้วครับ
สิบใบแล้ว
อืม
ตัวใดหนักที่สุดเจ็ดสามสามบอกคือสามสามเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์กับสามสาม เจ็ดศูนย์กับสามสาม
โอ้มันเคยเลขมันเคยมักวนไปวนมากก็เรื่องเล่าที่ว่าแปดสามสามแปดนี่โอ้มันสิมาบ่บ่สิบ่ซ้ำร้อยกันตี
แม่น แม่น
อย่ามันซ้ำร้อยกันอยู่ครับผมคือจังหวะบางแปดสามสามแปดเนาะ
งวดก่อนโดนตาเป็นว่ามันมักออกแปดสามแม่นบ่เออก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่ามัก
ครับ ครับผม ก่อนโดนตายอีกก็สามแปดแปดสามเหมือนกัน
แม่น
บ้าเลขนี่เฮ็ดให้เจ้าเมื่อนี่
มักเลขสามได้ผมนี่มักเลขสามได้บัดนี้
งวดนี้
แม่น
ขอให้ติดสามไว้
แม่นติดสามไว้
สีซื้อตัวใดก็ให้ติดสามไว้
แม่น
อืมนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับอาจารย์จริงบอกแล้วนะครับถ้าจะลงทุนในงวดนี้นะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมติดสามไว้รอเลยนะครับสามนี่ส่วนมากจะอยู่หลักใดครับอาจารย์ ตามที่มักมักตามที่คนมีเส้นนะครับว่ามันว่าเลขสูตรเลขอย่างได้ครับนี่
เสร็จ อืมมานี่แล้วงวดนี่สาม
สามหลักสิบ หลักหน่วย
แม่นแม่นแม่นหลักหน่วยสาม
เอาหลักหน่วยได้พี่น้องนะครับถ้าใดมีตัวใดมาประกบก็สามารถมาประกบได้นะครับอาจารย์จริงนะครับ
อาจจะเป็นเจ็ดสามก็ได้ สามสาม
เอา
เจ็ดสามสามสาม
แต่มักเจ็ดกับสามเพราะว่าสังเกตอาจารย์แล้วนี่สิมีเจ็ดมีสามมีศูนย์
แม่น แม่น แม่น
สามตัวนี่หมุนได้เลย
เออตัวเก่าเลยล่ะ
ศูนย์สามสามศูนย์สามสามเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดก็ได้ขันมักเบิ้ลมักหาบนะครับอาจารย์จริงว่ามักเบิ้ลมักหาบเด้อพี่น้องนะครับก็เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเมืองสำหรับแนวทางของอาจารย์จริงงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ
แม่น แม่น แม่น
เปิดศักราชใหม่เด้อหนึ่งกำลัง
แต่ว่าตัวนี้ออกมุกดาหารกับถือหลายอีก เพราะว่าบอกเขาไปอีเลขตัวนี้แล้วนี่
เดือนนี้ เอาไปมาแล้วทีเดียวนี่
ไปมาแล้วจะได้กลับบ้านแล้วบอกเขาคือกันตัวนี้แหละ
เอา ไปวังไหนนี่ไปวังก้อนเลขสิออกนี่ที
เออก็โดนตากลับมาก็โดนตามันหยิบสามนี่เลย้
โอ แสดงว่าบอกค่างวดอยู่ตัวนี้
แม่นบอกข้างวดอีก
งวดก้อนๆเนี่ยบอกว่ายังก็งวดก้อนเนี่ยบอกเจสุสานนี่ก็
เจ็ดศูนย์สาม กับศูนย์สาม
นั่นก็ถึงแล้ว
แม่นถึงแล้วถึงแล้ว
นี่ มาในงวดนี้กลับไปอีก
อันนี้บอกค่าอีกอันนี้บอกค่าอีก
นี่ ค่างวดอีก
แม่นค่างวดอีก
ถ้าหนึ่งตุลานะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวทางไงนะครับแอดมินก็จะตาม
ถ้าออกมาเนี่ย
ตัวใดล่ะ
อาจารย์จริงนะครับผมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์จริงเดี๋ยวเขาตามไปเด้อพี่น้องนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเอ็มจะเอาเบอร์โทรอาจารย์จริงไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าถือเอ็มจะนำหาอาจารย์จริงอยู่มุมใดของแม่น้ำมูล
อืม
อาจารย์จริงมาหาเห็ดเผิงเด้อครับพี่น้องนะครับ
มาเฮ็ดเลย
หาเห็ดเผิงมันนะครับผมนะครับผู้เพิ่นนี่หาเห็ดเผิงมันนะครับท่านผู้ชม
ได้ตัวใดงวด
เจ็ดสามสามกับสามสามเจ็ดศูนย์
อ่า นะครับท่านผู้ชมเอาตามที่คือเด้อบ่ได้ขึ้นหน้าจอให้นะครับเด้อพี่น้องเอาตามที่อาจารย์บอกนะครับย้ำอีกทีนึงครับอาจารย์จริงครับย้ำอีกทีนึงย้ำอีกทีนึงให้พี่น้องที่เพิ่นอัน
เจ็ดสามสามกับเจ็ดศูนย์แล้วก็สามสามครับ
อ่าเจ็ดสามสามเจ็ดศูนย์สามสามเลขหาบสามสามเน้นหนักที่สุดก็คือสาม
แมน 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 แมน
นะครับสามนะครับเด้อนะครับสามนะครับงวดนี้นะครับอาจารย์จริงบอกว่าถ้าไม่ลงทุนสามนะครับอย่าเฝ้าไปลงทุนนะครับในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้อาจารย์จริงชอบที่สุดคือสาม
แมน แมน เทียบเบิ้ง
มีสโลแกนยังครับอาจารย์
บ่มีแล้วสโลแกน
บ่มีสโลแกนติอ่า
ขอให้ถือ
ขอให้ถือ
สโลแกนขอให้ถือ
อาจารย์ถือจะเทียบบ่ครับแต่แต่นี่มานี่
ถือถืออยู่
ถือประจำถือเรื่อยงวดวันหนึ่งกับเขาบ่ขืนนี่ก็จะได้เต็มบาทอยู่เนาะ
แมน
โอ้เสียดายนี่ครับผมนะครับได้
นี่เด้งวดวังหนึ่ง
ใส่ โอ้พี่น้องอ่ะขออนุญาตเซ็นเซอร์จะหน่อยเด้อครับเพราะว่าเฮาบ่อยเห็นหลายนะครับเพราะว่าอาจจะผิดอันนี้เพิ่นนะครับเพิ่นมีหลักฐานยืนยันอยู่นะครับอาจารย์จริงนี่บ่แม่นคนมีสูตรนะครับผมนะครับเพิ่นเป็นคนที่มักเลขตัวใดนี่มักสิออกเลยแม่นบ่ครับอาจารย์
แม่นครับมัก
บ่มีสูตรคำนวณบ่มีหยังการคิดค้นอิหยังครับผมนะครับ
บ่มักเอาเลย
มักชอบตัวไหนออกตัวนั้นนะครับผมถ้าผู้ชม
แม่น คือเฮาอันนี้ไง
ครับถ้าผู้ชม
บ่เคยคำนวณ
ครับถ้าท่านผู้ชมนะครับเด้อถ้าเกิดว่าชอบในแนวทางเลขตัวนี้นะครับผมก็ลองเอาไปวิเคราะห์เมืองนะครับหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับแต่จริงครับผมแนมไหนซี่นะมีอย่างสิฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี ทางมุกดาหารเนี่ยว่าสิเพิ่นสิเนี่ย
ฝากให้ <coughs> ถืออีกได้อครับเด้อเพราะว่าไปวันนึงเพิ่นก็ถือหลายอยู่เออมันถือหลายอยู่ครับ
อาจารย์จริงมีหยังให้เพิ่นอุดหนุนบ่แต่พี่น้องเพิ่นขับไปถ้าพุ่น
ไปวันนึง เออเพิ่นก็สิจำได้อยู่ดอก
โอ้เอ๊ะลูกค้าเขา
ครับเพิ่นก็สิจำได้อยู่ดอกแม่ลูกกาเก่าเพิ่นก็สิจำได้อยู่ดอก
อ้าวนะครับ
จำหน้าผมได้อยู่
อ่าถ้าผู้ใดเห็นผู้ใดจำหน้าอาจารย์จริงได้พิมพ์มาเนี่ยนะครับเด้อพิมพ์กับพิมพ์บ่ได้บอกลูกบอกหลานพิมพ์มาแน่นะครับผมจำได้อยู่ว่าสิเด้อนะครับผมแต่เคยเห็นเพิ่นนะครับ
แม่น เลยน่ะเสียงนี่ว้าวว้าวเลย
ตอนเลขออกน่ะนะ
เออวันเลขออกยิ่งค่ะผมบังบังคับมาเขาซื้อเหรียญผมเลย
อยู่อยู่ อืม
ไม่ไงมาซื้อเหรียญใช่ผมเป็นสี่สิบบาท
เออ
ผมสิเอาเลขให้ไม่ไงเอาโซ่ให้
อืม
เขียนให้พร้อม
เช่นแต่ผมเวลาก้อนเลข
เขียนเจ็ดศูนย์สามพร้อม
ก้อนเลขสิออกนั่น
เออก่อนเลขหนูกับไปปุ๊บก็บอกเขาเลยรถรถืช่างนะตำเสาไฟฟ้าลมมันออกมาสามงวดแล้วรถช่าง
อ ม โอ้ รถช้างคันที่เข็นช้างไปนั่น โอ
แมนครับที่ช่างงวดแรกซื้อมาปั๊บ
้ ครับ
มันออกสองสี
งวดสองสี่
แมนออกสองสี
สี่สอง
เอองวดต่อมาออกสามสอง
สามสอง
งวดที่สามเมื่อกี้เนี่ยออกเจ็ดศูนย์สาม
สามตัวแตก
แมนเพราะว่า
เออ
ทะเบียนรถเด้อมันมีทะเบียนรถมีเจ็ดเจ็ดศูนย์สามสามสองสี่
ครับ เอาสามงวดเลยได้นั่น
สามงวดติด
อ้าวงวดนี้
นี่งวดงวดนี่ก็เลยซื้ออีกตำรถสายอีกบัดนี้
ตำรถใส
แม่นตำรถสายกลางลำเลยก็เลยมั่นใจว่าสามสามนี่แหละเลขสามสามมันอยู่ตรงกลางเลยไม่ทันออกก็เจ็ดศูนย์
เอ อ ตำรถใสนี่หมายถึงรถหยังรถสุกบ้านเฮานี่ติ
แม่นเขาพ่วงมอเตอร์ไซค์ไปพ่วงมอเตอร์ไซค์ไป้แล้วมัน
โอ อ่ะบาง
แล่นลงไปมือวันพระซ้ำเด้
วันพระพร้อม
มันพระที่ก้อนมานี่แม่แม่มันพระนี่มันพระที่ผ่านมานี่แม่เอ้อมันต่ำแม่
โอ อ่าตำรถใสเด้อพี่น้องนะครับตำ
แม่น ต่ำกลางเลย ก็เลยมั่นใจว่าสามสามนี่แหละ
พี่น้องภาคกลางก็เสียว่ารถใสแปลว่าจะไหนรถเนี่ยเกินรถรถเนี่ยเกินรถเข็นรถใสโอ้ยพวกเอิญมาถือคือกันครับ <laughs> รถเข็นเนี่ย
ถ้า เข็นงานนี่ไหม เออ
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรรถใสนั่นก็
บ่หูรถอยู่รถอยู่
รถเข็นบ่รถนั่นน่ะโอ้ยผมก็เอิญมาถือนะครับภาษาลาวเขาเอิญรถใสครับ
เออรถเข็นรถเข็นนี่แหละ เพิ่น เพิ่นพ่วงมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยมันหลุดมันหลุดออกจากพ่วงบัดนี้มันแล่นลงไปหาถนนบัดนี้รถสร้างตำอีกบัดืนี้มือวันพระเลยบัดนี้หลังจากเลยออกกับรถสร้างกับตำอีก
ครับ อ ม แสดงว่าต่องวดเลยตัวไหนไหม
เนี่ยต้องงวดเลย
นั่นถือแล้วพี่น้องนะครับ
ก็เลยว่ามั่นใจแห้งกับรถสร้างคันนี้เพราะว่าออกมาสามงวดแล้วนะเหลืออีกงวดนี่แหละเหลืออีกงวดนี่แหละก็เลยมักเจ็ดศูนย์กับสามสามเนี่ยพระท่านออกเจ็ดสามสามนี่กับศูนย์สามสามนี่แหละ
อ่า อ่า แสดงว่ามาถือทางแล้วพี่น้องนะครับสำหรับงวดนี้เด้อนะครับผมเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรอาจารย์จริงไว้พี่น้องอย่าเฝ้าโทรมาถามเบอร์โทรในอาจารย์จริงเด้อครับให้แอดมินเก็บเบอร์โทรไว้ก่อนแต่ก็ว่างวดนี้เขางวดหน้าแอดมินสินำไปหอดอยู่หม่องใดก็ตามใน
มักตัวนี้แหละคัน นี่ตัวนี้แหละ นี่
จังหวัดมุกดาหารเนี่ย
คนคนขอเบอร์ไปเซี่ยวสามตัวอยู่มุกดาหาร
เอา
แต่ลองออกเบิ้ง
เอาคนดังเด้อคนดังมุกดาหารตัวนี้ไหม โอ้อ่าอ่าอ่านะครับ
แต่ลองออกเบิ้งล่ะ เบอร์เต็มอยู่นี่มันขอไว้อยู่
พี่น้องถ้าท่านใดเห็นนะครับเด้อนะครับจะลืมอุดหนุนนำในเด้อนะครับอย่าลืมอุดหนุนนะครับผมเพราะว่าอาจารย์จริงมันกลับไปขายของญี่ปุ่นนะครับผมนะครับโอเคครับผมขอบคุณอาจารย์จีระหลายครับสวัสดีครับ
ครับ ออกตลอดนะ ครับ